สวัสดีครับอนุชานะครับมอนิเตอร์วันนี้นะครับขออนุญาตลูกค้าท่านนะครับหน่วยซีผู้ติดตามนะครับวันนี้เรามารีวิวขายนะครับเป็นรถขุดไซส์2ตันนะครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่นนะครับ PC 20-7E นะครับหรือรุ่น 7E นะครับ lot number NO 1649นะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับขอเชิญทุกท่านนะครับไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับสินค้ารายการนี้ครับบุ้งกี่นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ45เซนติเมตรนะครับฟัน4ซี่นะครับแล้วก็รูสลักนะครับ35มิลลิเมตรนะครับและส่วนเรื่องการตรวจสอบนะครับคือบูชสลักนะครับสายเฮลิกนะครับซิงกระบอกนะครับถ้าสภาพนะครับคือเราตรวจสอบมาแล้วเนี่ยต่ำกว่า 70% 60% เนี่ยเราจะเปลี่ยนให้ทันทีนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือเกี่ยวเรื่องไฟเลนไฟสปอตไลท์นะครับเป็น LED 12 โวลต์นะครับเป็นของใหม่แกะกล่องนะครับเราจับเปลี่ยนให้เลยนะครับส่วนช่วงล่างนะครับคือผมวัดจากมุมซ้ายนะครับไปมุมขวาของพนันนะครับได้อยู่ที่ประมาณ150เซนติเมตรนะครับเราทดสอบมาแล้วนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องโซ่นะครับมูลค่า 20,000 กว่าบาทนะครับเราจะเปลี่ยนให้ดั้งเดิมเป็นแท็กยางสภาพก็ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับเพราะเนื่องจากว่ารถมันก็มีอายุใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนบริเวณด้านข้างนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยแผงนะครับคือมีทั้งแบตเตอรี่นะครับ12 โวลต์แล้วก็ฟิวส์หลักนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับมีกระจกมองข้างนะครับอยู่บริเวณนี้หมดนะครับส่วนถังน้ำมันเฮลิกนะครับคือจะเป็นกาบไฟเบอร์นะครับซึ่งจะมีน็อตหกเหลี่ยมเนี่ยยึดอยู่มา4ตัวบน2ล่าง2นะครับซึ่งเปิดออกมาเนี่ยก็ประกอบไปด้วยจุดเติมต่างๆนะครับมีเครื่องกรองอันนี้เป็นเกจวัดระดับตาแมวนะครับ น้ำมันเฮลิกที่เราใช้เบอร์68นะครับส่วนถังน้ำมันดีเซลอยู่ตรงนี้นะครับน้ำมันดีเซลเนี่ยบรรจุที่ประมาณ 30-40 ลิตรโดยประมาณนะครับส่วนเรื่องรูปโฉมนะครับหรือขนาดสัดส่วนของตัวเนี่ยก็อาจจะเป็นรถตูดยาวตูดยื่นนะครับเรื่องอัตราในการซ่อมแซมมันก็บอกได้เลยว่าคือถือว่าดีนะครับแต่เรื่องอัตราในความคล่องตัวเนี่ยคืออาจจะลดน้อยลงหน่อยถ้าเทียบกับรถตูดสั้นแล้วนะครับมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันส่วนบริเวณห้องเครื่องนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เชื้อเพลิงดีเซลนะครับขนาด3สูบหัวฉีดระบบ direct นะครับรหัสโค้ดลงว่านะครับคือ 3D 82E นะครับ นะครับคือส่วนเรื่องปั๊มเนี่ยเป็นปั๊มเฟืองโรตารี่3ต่อนะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้ครับอึดทนแน่นอนนะครับเดี๋ยวเรื่องคะแนนนะครับคือความ โดดเด่นในแต่ละด้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาให้คะแนนอีกทีนึงครับ นะครับส่วนภายในห้องควบคุมนะครับห้องควบคุมตัวนี้ก็มีระบบ safety control นะครับซึ่งประมาณว่าถ้าเราสับยกขึ้นปุ๊บเนี่ยคือรถมันตัดระบบนะครับไม่สามารถทำงานได้นี่คือ safety ทั้งคนรอบๆด้วยนะครับคือทั้ง คือ safety ในการใช้งานนะครับคือไม่ให้มีสิ่งผิดพลาดใดได้นะครับแล้วตัวนี้เป็นรูปแบบ control น้ำมันด้วยนะครับ control น้ำมันนะครับเก้าอี้นั่งนะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนจอมอนิเตอร์เนี่ยผมบอกนิดนึงนะครับคือจอเก่าเนี่ยคือสภาพมันเสื่อมนะครับเราก็เลยติดตั้งจอเป็น LED แบบดิจิตอลนะครับเหมือนรุ่นใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้มันก็จะบอกนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยก็บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเรื่องอัตราเรื่องความร้อนก็บอกเป็นตัวเลขเลยนะครับแล้วก็มีทั้ง วัดหม้อแบตเตอรี่อีกอะไรหลายอย่างนะครับส่วนช่วงล่างเนี่ยเราก็เช็คทุกอย่างนะครับ roller ตรงไหนหลวมเราเช็คใหม่หมดในการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกน้องนะครับคือทดสอบนะครับเพื่อทดสอบลองขับให้ดูนะครับพร้อมกับผมนะครับคือจะบรรยายไปพร้อมกันคือเกี่ยวเรื่องนะครับคือข้อดีข้อเด่นนะครับทั้ง5ประการนะครับเราจะเริ่มนะครับคือจากประการที่1นะครับประการที่1เนี่ยคือจะเป็นเรื่องความเร็วความไวนะครับคือตัวนี้คือผมให้7เต็ม10นะครับอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเพราะว่าส่วนตัวผมว่ามันก็ไม่ได้ช้าเกินไปและมันก็ไม่ได้เร็วเกินไปนะครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับแต่คือข้ออื่นของรุ่น7ตัวนี้ผมบอกได้ว่าคือโดดเด่นแน่นอนแต่ตัวนี้คือเรื่องความเร็วความไวต้องยอมรับว่าเป็นรถที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับคือจะไปคาดหวังว่าเรื่องเร็วเรื่องไวไม่ได้นะครับนะครับคือประการที่2นะครับประการที่2นี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับคือความคล่องตัวนะครับความคล่องตัวความกระทัดรัดนะครับ ซึ่งความคล่องตัวความกระทัดรัดเนี่ย ต้องบอกนิดนึงว่าตัวนี้คืออาจจะดาวลงมานิดนึงนะครับคือผมให้อยู่ที่ประมาณ6เต็ม10นะครับเพราะว่าเนื่องจากเป็นรถตูดยาวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าไม่ใช่รถ2ตันนะครับอย่างเช่น4ตัน5ตันพวกนี้ผมอาจจะให้ดาวมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับแต่ตัวนี้คือเนื่องจากเป็นรถ2ตันนะครับมันก็เลยไม่ถึงขั้นแบบ จะให้คะแนนมันต่ำขนาดนั้นนะครับคือผมให้6เต็ม10นี่ก็ถือว่าโคตรเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่าด้วยรถที่เป็นรถตูดยื่นนะครับตูดยาวมันก็เลยดาวลงไปถึง6เต็ม10ที่ผมจะให้นะครับแล้วก็ประการที่3นะครับประการที่3นี่คือเกี่ยวเรื่องความอึดความทนตัวนี้คือผมให้10เต็ม10นะครับเพราะว่าคือทุกอย่างเนี่ยมันจะไปหักล้างกันหมดเพราะ10เต็ม10หมายถึงคือผมว่าทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่ารุ่น7มันคือรถที่สุดยอดที่สุดนะครับอะไรหาได้ทั่วไปซ่อมแซมง่ายเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็เป็นรถที่อึดที่ทนนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์ตัวนี้บอกได้ว่าอึดทนมากนะครับแล้วก็มีอะไรเนี่ยขายเกินกาดทั่วๆไปนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับคือปั๊มไฮดรอลิกเนี่ยเฟืองโรตารี่3ตอนด้วยนะครับเรารู้จักกันอยู่แล้วว่าปั๊มเฟืองโรตารี่3ตอนเนี่ยมีความคงทนมากกว่าปั๊มนิ้วบางตัวบางรุ่นนะครับแล้วตัวเดินตัวนี้เป็นตัวเดินนาชีด้วยนะครับมีความคงทนมากๆนะครับ ตรงนี้ก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ว่าคือผมจะให้10เต็ม10นะครับใครคัดค้านยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อจะมีแนวคิดอะไรใหม่ๆขึ้นมา <coughs> นะครับและรูปแบบที่4นะครับรูปแบบที่4นี่ก็คือเราจะไปมองเกี่ยวกับเรื่องการสวิต <coughs> นะครับเราจะมองถึงเรื่องการสวิตนะครับสวิตตัวนี้คือผมให้10เต็ม10อีกนะครับเพราะว่า KOMATSU เนี่ยไม่ว่าจะเป็นPC เท่าไหร่นะครับคือขอให้เป็นรุ่น7อ่ะ PC 20 รุ่น7นะครับ25 รุ่น7 30 รุ่น7 40 รุ่น7 45 รุ่น7 60 รุ่น 7 พวกนี้คืออะไรนะครับเกินกาดทั่วไปนะครับซ่อมแซมง่ายเข้าถึงง่ายนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าคือเรื่องอัตราในการสวิตเนี่ยคือหาช่างได้ทั่วไปได้ง่ายมากนะครับพอรถรุ่นนี้นะครับคือถ้าช่างทั่วไปเข้าไม่ถึงนะครับรุ่นอื่นก็จะไปคาดหวังเลยเพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ของผมเองแล้วก็เป็นอาจารย์เป็นครูสำหรับช่างหลายๆคนนะครับเพราะว่าบอกได้ว่ารุ่นนี้เป็นรถในตำนานจนถึงปัจจุบันเนี่ยยังมีลูกค้าเนี่ยหลายกลุ่มนะครับมาเรียกร้องอยากจะได้รุ่นนี้อยากได้รุ่นนี้เพราะว่ารู้สึกหลงไหลนะครับคือในการใช้งานที่มันมีความคุ้มค่านะครับรายรับนะครับมากกว่ารายจ่ายแน่นอนนะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับส่วนข้อสุดท้ายนะครับคือข้อที่5นะครับคือมุมมองเกี่ยวด้านทางธุรกิจนะครับซื้อมานะครับไปใช้สักพักหนึ่งขายต่อกันอะไรงั้นตัวนี้ก็บอกได้เลยว่าคือให้10เต็ม10อีก นะครับอันนี้คือผมไม่ได้อวยจนเกินไปนะแต่คือมันเรื่องจริงนะครับเพราะว่ารุ่น7เนี่ยผมเชื่อว่าคือถ้าคนอยู่มานานแล้วจะรู้ว่าในบรรดาพวกตระกูลรถเล็กนะครับไม่ได้รวมพวก PC 120 130 150 อะไรงี้นะครับรวมไปถึง200คือเราไม่ได้พูดถึงนะครับตอนนี้คือเรามาพูดถึงเพียงแค่60ลงมานะครับ60ลงมานะครับคือมันเป็นรถที่ มันไม่ได้อวยแต่เป็นรถที่อยู่ในกระแสนะครับมาโดยตลอดนะครับจนเวลาผ่านมาหลายปีนะครับมันก็ยังอยู่ในกระแสอยู่ซึ่งผมเชื่อมั่นเหลือเกินนะครับว่าคือขายต่อเนี่ยยังไงคือมันก็ไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้นนะครับสมมุติเนี่ย ลูกค้าซื้อผมไปนะครับในราคา 350,000 เนี่ยเอา 350,000 นะครับแล้วลูกค้าเนี่ยคือไปใช้งานสัก 2-3 ปี 2-3 ปีคุณก็คืนทุนแล้วแล้วคือคุณก็ขายต่อนะครับในราคา 290,000 280,000 300,000 ถ้วน 320,000 330,000 แล้วมันแล้วแต่ความสามารถของคุณแล้วแต่การดูแลรักษารถด้วยถ้ารถไม่โทรมเกินไปมันก็จะขายได้ราคานะครับผมบอกเลยว่าคือรถพวกนี้คือราคาตกยากมากและในวันข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้นเรื่อยๆด้วยและยิ่งเป็นพวกตระกูลรุ่น7เนี่ยเรารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับอย่าง30รุ่น7เนี่ยในเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมขายแค่ 300,000 กว่าบาทปัจจุบันเนี่ย 470,000 480,000 เนี่ยคือทุกคนก็ต้องยอมรับเพราะว่า1คือรถพวกนี้นะครับมันเป็นรถในกระแสซึ่งที่มันแพงได้ก็เป็นเพราะว่าคือมันมีการ แย่งนะครับคือแย่งกันซื้อนะครับส่วนใหญ่นะพ่อค้าส่วนใหญ่แย่งกันซื้อแล้วก็คือจะมาจำหน่ายนะครับบางทีก็คนบางคนก็มีใบสั่งนะครับใบสั่งเช่นแบบว่ามีลูกค้าสั่งเราก็มีลูกค้าสั่งคนนี้ก็มีลูกค้าสั่งคนนู้นก็มีลูกค้าสั่งทำให้มีการปั่นราคากันขึ้นแล้วตอนนี้มันไปทำลายคือเรียกว่ามันไปทำลายเพดานของราคานะครับทำให้ราคาเนี่ยมันอยู่ในเรทที่สูงนะครับและมันคาอย่างนั้นจนปัจจุบัน นะครับคือจากสมมุติเนี่ยคือเพดานอยู่ที่ 390,000 เต็มที่แล้วแต่มันมีการปั่นราคาจนทำลายเพดานไปแล้วอ่ะมันขึ้นไป 470,000 480,000 ทุกคนต้องยอมรับเพราะถ้าไม่ยอมรับคือคุณก็ไม่สามารถที่จะเอารถเนี่ยซื้อรถได้แน่นอนนะครับเพราะว่าคือถ้าจะไปเรียกร้องหา 300,000 กว่าบาทเหมือนในอดีตไม่มีทางครับผมรับรองไม่มีทางแน่นอนถ้า 300,000 กว่าบาทเนี่ยอาจจะมีแต่เป็นรถที่รถในไทยใช้งานแล้วแต่ถ้าเรามาพูดถึงมุมมองเกี่ยวพวกรถนอกนำเข้านะครับคือมันอยู่ในเรท 400,000 กว่าบาทอยู่แล้ว 47 48 47 46เนี่ย46เนี่ยต่ำสุดแล้วที่ผมเห็นนะ45 44ผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีแต่ก็คือไม่รู้อยู่หนใดนะครับ เอาละครับขอเข้าเรื่องนี้นะครับสำหรับสินค้ารายการนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเสนอขายนะครับคือผมขายนะครับอยู่ในราคา 350,000 บาทนะครับ 350,000 บาทอย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าทำไมแพงจังนะครับ1นะครับเรารวมบริการจัดส่งแล้วนะครับรวมแวกรวมภาษีแล้วของแถมมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นปัจแจนะครับชุดบล็อกนะครับคือจาระบีนะครับตาโจเข้2กิโลกรัมกระบอกอาจาระบีฟันมงกีกองอากาศนะครับคือครบถ้วนคือท่านเนี่ยสามารถเนี่ยคือไปสมรรถนะสวิตด้วยตัวเองได้เลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทำนู่นทำนี่ได้หมดนะครับผมขออธิบายอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ สินค้ารายการนี้เป็นรถขุดยอดนิยมนะครับผมเชื่อว่าคือทุกท่านนะครับที่รับชมมาตลอดนะครับรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ารุ่น7เป็นรถแบบไหนนะครับคือผมบอกได้ว่าอยู่ไม่นานนะครับคือวิธีในการจองของผมนะครับคือจองในจำนวนเงิน 20,000 บาทและส่วนที่เหลือนะครับคือผมเก็บหน้าบ้านท่านหรือพูดง่ายๆคือผมประเคนรถเนี่ยไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับให้ท่านตรวจสอบดูรถอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่อยโอนส่วนที่เหลือมานะครับแล้วก็มาทำสัญญากันอะไรกันมีชุดใบแจ้งจำหน่ายต่างๆนะครับคือครบถ้วนนะครับคือสินค้าของเราทุกรายการนะครับ บอกได้เลยว่าคือเราเก็บงานนะครับคือแบบตรงไปตรงมานะครับตรงไหนไม่ดีเราบอกไม่ดีนะครับแต่คือส่วนใหญ่แล้วนะเธอไม่ดีก็คือผมจะไม่เอาค่าร้านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับคือสินค้ารายการนี้นะครับคือบอกนิดนึงว่า มันเป็นรถขุดที่เหมาะสมนะครับคือสำหรับพวกใช้งานส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นงานในสวนงานท้องไร่ท้องนางานในฟาร์มงานส่วนตัวงานรับเหมารับจ้างต่างๆพวกนี้ถามว่าได้ไหมได้นะครับได้นะครับได้หมดนะครับแต่มันขึ้นอยู่กับวิธีใช้ขึ้นอยู่กับการดูแลขึ้นอยู่กับประสบการณ์ทุกๆอย่างทุกอย่างเนี่ยคือก้าวแรกของเรามันอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับคือก้าวต่อไปมันจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเราไม่ต้องไปคาดหวังว่าไปต้องเป็นตัว30ตัว40นะถ้าเรามองเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนดูนะครับคือ30กับตัวนี้นะครับราคาแตกต่างกันเป็นแสนนะครับถ้าเทียบกับตัว30รุ่น7แล้วท่านประหยัดเงินไปได้เยอะนะครับคือผมบอกได้ว่าถ้าท่านยังไม่ชำนาญจริงยังไม่ช่ำชองจริงเงินทุนนะครับคือมันเป็นส่วนสำคัญนะครับเพราะว่าทุนเราเนี่ยมันอาจจะก็ต้องกระจายไปใช้งานต่างๆนะครับคือถ้าท่านจะมาลงปั้ง30เลยนะคะเกือบ500,000เนี่ยคือผมว่ามันจะหนาวนะครับเป็นไปได้เนี่ยคือผมก็ฝากนะครับตัว20รุ่น7ตัวนี้ไว้นะครับเพื่อไปใช้งานถ้าพูดถึงโดยรวมแล้ว20กับ30ใช้งานแข่งกันอะไรเกิดขึ้น30ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมนะครับคือถ้าท่านมีประสบการณ์มีความสามารถนะครับทุกอย่างเนี่ย20ถ้าท่านขับนะครับคือมันก็ไม่น้อยหน้า30เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอนุชานะครับวงเอเตอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ
Kick.